ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มียอด Like เกิน 1,000 Like นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นตัว box set ล่าสุดของ S22 Ultra นะครับผมจากทาง Hi-Shield ให้ทุกท่านเลยนะครับผมให้กับ subscriber ของผมไปเลย 1 รางวัลเต็มๆนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมขอเขามากกว่านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้สต็อกเขาหมดนะครับผม <laughs> คือปกติแล้วผมก็จะมีแบบ 2-3 ชุดให้ทุกท่านใช่ไหมครับผมขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้มีชุดเดียวนะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกท่านไม่อยากรอนะครับผมทุกท่านต้องการจะสั่งซื้อทันทีเลยนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ที่ลดราคาไปแล้วนะครับผมของตัว S22 Ultra ตัวนี้นะครับผมเป็นทั้งเซตเลยนะครับแต่ต้องย้ำก่อนนิดนึงนะครับว่าในลิงก์นั้นเนี่ยมันจะเป็น accessory ของ S22 Series เท่านั้นนะครับผมคุณจะเข้าไป iPhone อะไรพวกนี้ก็จะเป็นราคาเดิมนะครับผมนอกจากว่าจะเป็น S22 Series นะครับผมราคามันถึงจะลดลงในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านไหนอยากร่วมกิจกรรมก็ไม่ยากนะครับผมแค่กด Like คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับผมรวมถึงบอกผมด้านล่างด้วยนะครับผมจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผมแล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับจะนู่นนี่นั่นนะครับผมอยากจะพิมพ์อะไรยังไงก็พิมพ์ได้หมดเลยนะครับผมแล้วแต่ท่านนะครับขอให้มันเกี่ยวกับในคลิปนี้พอนะครับแล้วพอยอด Like มาถึง 1,000 Like เมื่อไหร่นะครับผมจะนั่งสุ่ม Comment ดูนะครับผมถ้าเกิดว่าลงที่ Comment ไหนนะครับผมก็จะคอมเมนต์ใต้ Comment นั้นนะครับผมแล้วผมก็จะให้ทุกท่านรายงานตัวเข้าไปในเพจ KhuiPhai อาจจะใครละนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะส่งตัว box set ตัวนี้ไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมซึ่งในกล่องของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมีการ test แต่ละตัวแต่ละตัวให้ทุกท่านดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมันโอเคแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับผมตัวแรกเนี่ยเป็นกระจกกาว UV นะครับผมตัวท็อปของเขาแล้วนะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นกระจกอาซาฮีนะครับผมผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมตัวที่2นะครับผมจะเป็นกระจกกันเลนส์กล้องนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แบบครอบทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าเป็นเลนส์ by เลนส์นะครับเลนส์แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวไปนะครับผมเป็นกรอบอลูมิเนียมนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมเป็น big fan มากๆเลยนะครับของกระจกแบบครอบเลนส์ทั้งเลนส์อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่านะครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการแปะแต่ละเลนส์แต่ละเลนส์ไปเนี่ยมันก็มี killer feature ของมันเหมือนกันนะครับผมซึ่งเราจะมาคุยเรื่องนั้นกันนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นเคส TPU นะครับผมเป็นพลาสติกแข็งข้างหลังนะครับผมแล้วข้างๆเป็น TPU นิ่มๆนะครับผมเหมือนเวอร์ชันของ iPhone ที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับผมที่ผมไปโยนจากชั้น2อ่ะงั้นอันเดียวเลยนะครับผมเอาละครับผมเราเริ่มที่ตัวแรกแล้วกันนะครับผมตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นฟิล์มกาว UV ใช่ไหมครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมของอาซาฮีนะครับซึ่งความที่มันเป็นกาว UV แบบนี้เนี่ยมันส่งผลให้ตัวฟิล์มเนี่ย ทำมาหนามากไม่ได้นะครับผมมันทำไม่ได้แค่บางๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าหนาไปนะครับผมมันจะเทอะทะนะครับแล้วก็อาจจะมีการดันเคสต่างๆได้นะครับเขาเลยทำมาบางนะครับส่งผลให้นะครับผมเรื่องความแข็งแรงอะไรประมาณนี้มันจะไม่แข็งแรงเท่ากับเวอร์ชันของ iPhone อะไรเงี้ยนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่านะครับผมตัว S22 Ultra ตัวนี้มันมี curve ด้วยนะครับผมข้างข้างขอบอะไรพวกนี้นะครับมันส่งผลให้นะครับถ้าเกิดคุณไปซื้อฟิล์มกาวธรรมดานะครับผมมันก็ใช้ไปสักพักก็หลุดออกได้ง่ายนะครับผมหรือว่าเอานิ้วเขี่ยหลุดแหละอะไรเงี้ยนะครับผมกาว UV เลยเป็น solution ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าความที่มันมีทั้ง curve แล้วด้วยนะครับมันเป็นกาว UV แล้วด้วยเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กันกระแทกนะครับผมความแข็งแรงแบบเอาปืนยิงอะไรขนาดนั้นได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเก่งในด้านของ scratch resistance มากกว่านะครับผมจะไม่แบบว่าเก่งในด้านของแบบhit impact อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจากที่ผมใช้งานมาทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะครับผมมีเรื่องโน้ตให้ 2 เรื่องหลักๆนะครับผม1ก็คือว่านะครับผมกระจกที่ผลิตจากทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมอาซาฮีนะครับมันจะมีความลื่นต่อการสัมผัสมากกว่านะครับผมตัว Corning จากทางอเมริกานะครับผมคือถ้าเกิดคุณมาลื่นๆอย่างเงี้ยมาแบบว่ามา ถูๆแข่งกันเนี่ยผมมองว่าคุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า texture นะครับผมเรื่องการสไลด์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยของ Asahi จะลื่นกว่านะครับซึ่งความที่มันลื่นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้ทุกอย่างมันดู responsive มากๆเลยนะครับคุณเผลอไปปุ๊บๆนิดนึงอะไรประมาณนี้มันก็ไหลแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมค่อนข้างจะแบบว่าทำให้รู้สึกโอ้โหมัน active นู่นนี่นั่นนะครับผมมันดีนะครับแต่ว่าบางครั้งแล้วถ้าเกิดคุณไม่ชินนะครับผมแล้วคุณแบบว่าสมมติเล่นเกมนะครับผมคุณเล่นเกมบางทีอาจจะมีการแบบเวลาที่คุณตวัด skill ใช่ไหมครับ ROV เนี่ยมันจะมีการลั่นได้เล็กน้อยนะครับผมคือตวัดไปทางหน้าแต่มันไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตวัดไปข้างหลังจะหนีแต่เขาไปบวกเขาวิ่งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับนั่นคือความ responsive นะครับผมที่ Hi-Shield เขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้นนะครับผมซึ่งไอความลื่นที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้แปรผันตรงกับการใช้ S Pen ของ S22 Ultra สักเท่าไหร่นะครับผมคือจากที่ผมลองใช้งานเขียนดูนะครับผมมองว่าไอตัวการจดโน้ตเนี่ยนะครับมันจะมีความ resistance ระดับหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แบบลื่นบืดไปเลยนะครับผมมันจะมีเหมือนคุณเขียนกระดาษ A4 นะครับพอคุณเขียนกระดาษ A4 ปุ๊บมันจะมีความ resistance อยู่นะครับผมไอตัวหัวปากกากับตัวกระดาษใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้คลื่นคลื่นเฉยๆนะมันแค่แบบรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบลื่นไหลลื่นไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันแบบมี resistance อยู่นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบแบบนี้มากนะครับเพราะว่ามันไม่รู้สึกแบบว่ามันจะลั่นง่ายมันจะแบบเขียนผิดเขียนถูกง่ายอะไรเงี้ยนะครับผมมันค่อนข้างจะโอเคเขียนแล้วสนุกขึ้นด้วยนะครับผมมันจะให้ตัว texture นะครับผมคล้ายๆกับแบบมี resistance นิดนึงในเวลาที่คุณลากเส้นเวลาที่คุณตวัดไปมาอะไรพวกนี้นะครับผมให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหลื่นลื่นไหลเกินอะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะแบบจดโน้ตลำบากอาจจะวาดลำบากนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเขียนหวัดไปเลยนะครับผมถ้าเกิดมันลื่นขนาดนั้นนะผมมองว่าเรื่องการที่เขาออกแบบคู่กับ S Pen แบบนี้เนี่ยมันเขาทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องการตัดแสงสีฟ้านะครับผมซึ่งตัวฟิล์มของ Hi-Shield ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีฟีเจอร์ในการตัดแสงสีฟ้าเลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่านะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบฟิล์มที่มันตัดแสงสีฟ้าเพราะว่านะครับมันจะทำให้หน้าจอสีคุณเพี้ยนนะครับเวลาที่คุณแต่งรูปลง Instagram เวลาที่คุณแต่งรูปลง Photoshop อะไรพวกนี้นะมันส่งผลให้นะมันติดฟ้าติดอะไรเงี้ยนะครับผมทั้งที่หน้าจอจริงๆแล้วมันไม่ติดนะครับผมนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเวลาคุณไปดูโทรศัพท์เพื่อนคุณกับดูโทรศัพท์คุณเนี่ยมันเป็นคนละสีกันนะครับเพื่อนไม่ติดฟิล์มคุณติดฟิล์มเนี่ยบางทีมันก็คนละสีกันนะครับทั้งที่มันเป็นรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับผมเรื่องความคมนะครับไม่ต้องห่วงนะ100%แน่นอนนะครับผมเพราะว่าฟิล์มระดับนี้นะระดับราคาขนาดนี้นะไม่ใช่แบบว่าใส่ไปแล้วมัวไม่มีนะครับผมคราวนี้เราพูดเรื่องความแข็งแรงกันบ้างนะครับผมเรามาพูดถึงตัว scratch resistance อย่างเดียวกันแล้วกันนะครับเพราะว่าจากหลายๆคลิปที่ผมเคยทำมานะครับผมก็หลายๆท่านบอกว่าแบบเอ้ยไม่ดูแล้วโหดร้ายเกินไปมันทำร้ายจิตใจเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็รู้สึกผิดนะครับผม <laughs> ก็เลยทุกท่านถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้ชอบวิธีนั้นผมก็ไม่ทำก็ได้นะครับผมเพราะว่าทำวิธีตามปกตินี่แหละครับผมก็แบบว่าสบายๆ soft ๆนะให้ดูว่ามันการใช้ชีวิตแต่ละวันนะครับผมไม่ใช่ไป extreme ขนาดยิงขนาดโยนอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าจากที่ท่านดูนะครับผมมันก็ค่อนข้างได้รับ attention น้อยพอสมควรเลยนะครับผมไม่คุ้มค่านะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคนะมันอาจจะโหดเกินไปนะมันอาจจะแบบรู้สึกว่าทำให้ทุกท่านแบบ uncomfortable อะไรพวกนี้นะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านชอบทุกท่านยังไงนะครับผมก็ยังสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมสามารถบอกผมได้นะครับซึ่งการคอมเมนต์พวกนั้นนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งจากที่ผมลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมีดจะเป็นตัวไขควงนะเป็นตัวกุญแจเข็มต่างๆนานานะครับผมมันไม่สามารถทำอะไรตัวฟิล์มได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า hardness มันไม่ถึงนะครับแล้วก็มันไม่สามารถแบบว่า penetrate ตัว Surface มันได้เลยนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าความแข็งมันอยู่ 9H นะครับผมคราวนี้อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องการกันน้ำนะครับผมซึ่งผมบอกตลอดนะครับว่าไอการกันน้ำกับกาว UV เนี่ยถ้าเกิดกาวมันไม่ดีเนี่ยกาวมันจะหลุดออกมาเป็นคราบๆพวกนี้นะครับผมมันส่งผลให้แบบมันไม่ protect ได้อย่างที่มันควรจะ protect อะไรประมาณนี้นะคุณเสียเงินไปแล้วเนี่ยคุณควรจะได้ benefit ทุกอย่างกลับมานะครับและคราวนี้เนี่ยผมไม่ได้ล้างน้ำเฉยๆด้วยนะครับผมทั้งแฟบก็มานะครับผมเครื่องล้างจาน ไม่ใช่เครื่องล้างจานน้ำยาล้างจานก็มานะครับผมให้ทุกท่านจินตนาการว่าถ้าเกิดทุกท่านทำโทรศัพท์ตกส้วมตกโคลนอะไรมาเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านจะล้างอย่างเงี้ยมันโอเคไหมนะครับผมหรือว่าการที่มันแบบโดนพวกไอ้ detergent กัดอะไรพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งทุกท่านอาจจะสังเกตนะครับว่าตอนล้างอะไรพวกนี้อาจจะมีหน้าจอหลอนๆบ้างนะครับมันเรื่องปกตินะครับเพราะว่าน้ำมันผ่านหน้าจออย่างเงี้ยนะครับผมรวมถึงว่าfingerprint scanner เนี่ยก็จะทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับผมในตรงที่มันโดนน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะสามารถสแกนได้นะครับแล้วก็อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยผมไม่ได้ <laughs> ผมใส่ถุงมือนะครับผมไม่อยากให้ detergent มันกัดผมนะแต่จริงว่ามันในน้ำเนี่ยมันสแกนได้นะครับซึ่งจากการล้างหลายๆรอบมากๆแล้วนะครับผมล้างขัดล้างขัด Scotch-Brite นี่ไม่ใช่ขัดแบบใช้โฟมขัดนะครับผมใช้ Scotch-Brite ไอที่ขัดหม้อเอาที่ขัดหม้อขัดนะครับผมดูว่ามันได้ยังไงบ้างดูว่ามันแบบมีรอยอะไรหรือเปล่านะครับผมทุกท่านก็จะสังเกตเห็นว่านะครับมันก็จะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผมเป็นใหม่เอี่ยมปกติเลยนะครับผมแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างจะ impressive เหมือนกันนะครับผมสำหรับหลายท่านที่แบบช่วงนี้เป็นโรคช่วงนี้เป็นแบบว่าโรคติดต่อเยอะอะไรพวกนี้นะครับต้องการจะมาแล้วแบบล้างโทรศัพท์ให้มันสะอาดเลยนะครับS22 Ultra ก็กันน้ำอยู่แล้วนะครับก็เอาฟิล์มที่มันกาวไม่ละลายไปเนี่ยผมมองว่าก็โอเคนะครับเป็น combo ที่ดีนะครับผมส่วนที่ 2 เรามาพูดถึงเลนส์กล้องกันบ้างนะครับผมซึ่งในตลาดเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็คือมันติดทีละเลนส์นะครับผมเป็นแบบเป็นเลนส์ metal นะครับผมก็คือว่าขอบๆเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นหลายสีเป็นสีรุ้งอะไรพวกนี้แต่ของ Hi-Shield ก็ทำเป็นสีเทานะครับผมแล้วอีกตัวหนึงก็คือการติดแบบครอบไปเลยนะครับผมทั้งทุกเลนส์ที่มันมีนะครอบไปทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งข้อดีของการติดทีละเลนส์นะครับผมก็คือว่าเวลาที่คุณติดแล้วเนี่ยมันติดง่ายกว่านะครับผมคือมันติดทีละเลนส์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศเนี่ยก็สามารถแก้ได้ง่ายนะครับผมแค่ถอดมาเลนส์เดียวจริงไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นไปครอบทั้งหมดเนี่ยคุณต้องทำความสะอาดค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วถึงแม้คุณจะไปร้านแล้วเนี่ยคุณต้องกำชับร้านเขานะครับว่าขอละเอียดละเอียดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับขอเนียบๆนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมไปมานะครับผมประมาณ 7-8 ครั้งเนี่ยแม่งมีฝุ่นทุกครั้งเลยนะครับผมคือแบบมันมีฟองอากาศตรงเลนส์กล้องทุกครั้งเลยตัว iPhone ของผมนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือต้องมาติดเองนะครับผมต้องมาเช็ดอย่างดีต้องมานู่นนี่นั่นอย่างดีเอาฝุ่นออกอย่างดีนะครับผมซึ่งมัน complicate มากมันเสียเวลามากนะครับเพื่อที่จะให้มันแบบไม่มีฟองดูน่าเกลียดตรงนี้นะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผมมันถูกออกแบบให้ทำแบบฟิตเงี้ยแบบเปาะฟิตทีเดียวนะครับผมเป็น layer หลายๆอันนะครับผมมันทำออกมาจากบล็อกใช่ไหมครับผมคราวนี้พอมาเป็นเลนส์เป็นเลนส์เดียวแล้วสบายเลยนะครับผมติดง่ายนะครับไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่านะครับมันก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนละสไตล์ไปนะครับผมแล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่านะครับผมการดีไซน์ให้มันติดทีละเลนส์ทีละเลนส์แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาน้อยมากๆนะครับผมมันส่งผลให้นะครับการถ่ายรูปแบบแฟลชเนี่ยแฟลชแสงแฟลชที่มันออกมาเนี่ยมันออกแบบกระจายได้เท่ากันหมดนะครับผมอย่างที่มันควรจะออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปใส่แบบครอบเนี่ยบางทีแบบไอ้ตรงขอบๆอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็น vignette ได้นะครับผมแบบมันอาจจะแบบขัดใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องภาพนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณขำๆไปถ่ายในผับอะไรขอให้มันมี vignette ก็ยังดีนะครับผมมันสวยๆอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปกับแฟลชนะครับผมชอบแบบว่าถ่ายแบบเป็น rooftop เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมหรือถ่ายรูปหมู่อะไรเงี้ยที่มันมืดๆก็ถ้าเกิดไม่อยากใช้ night mode ก็ต้องใช้แฟลชนะครับผมซึ่งไอ้กระจกกล้องนะครับผมแต่ละเลนส์แต่ละเลนส์แต่ละเลนส์เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับผมในเรื่องการใช้แฟลชครับส่วนเรื่องความแข็งแรงนะครับผมแทงให้ดูดีกว่านะครับมันเป็นยังไงนะครับผมคือแทงทีละเลนส์เลยนะครับคือผมต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าดีไซน์ของ S22 Ultra ปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ sleek มากๆเลยนะก็คือว่าไม่ได้มีแบบโอ้เป็น chunky ใหญ่ๆของกล้องมาแล้วอีกต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบเป็นกล้องนูนขึ้นมานิดเดียวนะครับผมมันทำให้แบบดูสวยดีงามอีกแบบหนึ่งนะครับและส่วนตัวผมมองว่านะครับมันก็เข้ากับตัว individual lens มากมากๆเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดแปะเป็นแบบอันใหญ่ๆไปทีเดียวเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแปะเป็นทีละเลนส์ทีละเลนส์เนี่ยผมว่าในดีไซน์ของ S22 Ultra เนี่ยสวยกว่านะครับผมจะลองกระแทกทีละเลนส์ทีละเลนส์แทงทีละเลนส์ทีละเลนส์ให้ทุกท่านเห็นไปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเคสแย่สุดก็คือว่าฟิล์มกระจกกล้อง Hi-Shield เนี่ยแตกนะครับผมแย่สุดคือแค่นั้นเองนะครับผมคือจะไม่มีการเลนส์แตกแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นเพราะว่านะครับผมความที่ตัวเลนส์เวลาคุณแปะไปแล้วเนี่ยตัวเลนส์เนี่ยมันไม่ได้แปะกับตัวเลนส์ของกล้องเนี่ยตัวกระจกเลนส์กับเลนส์ของกล้องเนี่ยมันไม่ได้แปะกันแบบแนบ 100%นะครับผมมันยังเหลือแอร์ตรงนั้นนะครับผมมันยังเหลือแบบช่องว่างตรงนั้นในนิดนึงนะครับผมในการซับแรงต่างๆนะครับผมมองว่าปีนี้เขาทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับมันไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับว่าเวลาคุณจิ้มคุณอะไรไปเนี่ยตัวกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยแตกก่อนอยู่แล้วนะครับผมเลนส์เนี่ยไม่ค่อยเป็นไรหรอกนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับผมเรามาพูดถึงตัวเคสกันบ้างนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตลอดนะครับว่าขอบขอบข้างๆเนี่ยเป็นเคสใสนิ่มนะครับผมแล้วก็ขอบขอบเครื่องเนี่ยจะมีตัว shockproof ด้วยนะครับผมเป็นอันใหญ่ๆนะครับผมถึงแม้นะครับว่ามันอาจจะดูแบบไม่ค่อยมินิมอล 100%นะครับผมอาจจะแบบดูรอบๆเครื่องก็ดูแบบมันดูไม่ sleek เลยดูไม่มินิมอลเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าไอการมี shockproof แบบนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งแล้วผมเคยทำเครื่องหล่นนะครับแล้วก็พอมันมี shockproof ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเวลาลงขอบแล้วเนี่ยทั้งเสียงทั้งแรงสั่นสะเทือนทั้งอะไรเนี่ยดูมันไม่ได้รุนแรงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อแบบ sleek sleek มาแบบเหมือนกับเคสบางเหมือนกับโอกาโมโตะเลยนะครับผมบางเฉียบติดตัวขอบนู่นนี่นั่นเลยเนี่ยมันอาจจะดูแบบเวลาลงไปแล้วเสียงมันจะแบบรู้สึกได้เลยว่าเครื่องมันสั่นสะเทือนนะครับผมอันนี้แบบไม่นะครับผมชิวๆนะครับก็แล้วแต่ทุกท่านแล้วกันนะครับว่าจะเลือกระหว่างตัว aesthetic หรือว่าการใช้งานเป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมมองว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงไปแล้วเสียงมันไม่ดังลงไปแล้วเสียงมันดึงดึงอะไรพวกนี้นะครับผมตัวเครื่องไม่มีการสั่นแบบเสียงได้ยินขนาดนั้นให้มันสะเทือนใจพวกเนี้ยมันก็ trade กับ aesthetic ได้ดีนะครับผม ซึ่งตัวเคสเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์เดียวกันนะครับผมใช้ material เดียวกันกับตัว ที่ผมเคยรีวิวแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมตัว iPhone 13 Series นะครับผมอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมรีวิวตัว iPhone 13 Pro ไปนะครับผมก็คือโยนจากชั้น2คุณสภาพแล้วกันนะครับผมคือข้างหลังเนี่ยผมไม่ห่วงหรอกมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันลงจากชั้น 2 ลงไปมันลงโป้งทีเดียวเนี่ยนะครับผมแน่นอนว่าไม่รอดนะครับก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากสนใจนะก็ผมทิ้งการไว้ข้างบนแล้วกันนะครับผม test ค่อนข้างจะโหดมากนะครับแล้วทุกท่านอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผมคราวนี้เรื่องการออกแบบเคสทั้งหมดแบบนี้นะครับผมมันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียตามมานะครับผมข้อดีข้อแรกของมันก็คือว่านะครับผมความที่ด้านหลังมันเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมมันจะไม่เหลืองนะครับคือมันเหลืองได้แหละครับถ้าเกิดคุณเอาไปตากแดดแบบ 2-3 ที่ติดกันนะมีเหลืองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรใช้งานตามปกตินะครับจะเล่นในที่ร้อนๆอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวเคสพลาสติกแข็งเนี่ยเหลืองยากมากนะครับผมเฉพาะข้างหลังนะครับไอ้ข้างๆที่มันเป็นพลาสติก TPU เนี่ยมันมีสิทธิ์เหลืองได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้งานไปตามปกตินะครับผมอย่างเช่นตัว 13 Pro Max ที่ผมใส่ให้ดูเนี่ยนะครับมันก็ของ Hi-Shield เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับเพียงแต่ใส่คนละรุ่นเท่านั้นเองนะครับผมมันก็คือออกแบบมาเหมือนกันเป๊ะๆนะครับประมาณ 4 เดือนนะครับผมมันจะมีการเหลืองออกมาให้เห็นนะครับผมก็คือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อ TPU แบบไม่เหลืองเนี่ยโอ้โหบอกเลยราคามันแพงมากนะครับผมแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับตอนที่ผมใส่เคสเนี่ยผมใช้งานค่อนข้างจะหนักมากๆเลยนะครับผมใช้งานเครื่องร้อนตลอดนะครับข้อดีอีกข้อหนึงก็คือว่านะครับผมเวลาที่คุณใช้ งานหนักๆนะครับผมหรือเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาที่เครื่องมันร้อนมากๆเนี่ยนะครับเวลาที่คุณวางมือข้างหลังเนี่ยนะครับความที่มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับมันจะไม่รู้สึกแบบร้อนมากนะครับคือคุณสามารถแตะได้นะครับผมก็อาจจะรู้สึกอุ่นๆนะแตะแบบนี้เลยนะครับถ้าได้คุณจับแบบนี้คุณจะไม่รู้สึกถึงความร้อนอะไรเลยนะครับผมมันทำให้คุณแบบพอเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสบายนะครับผมไม่ได้เหมือนกับใส่เคสไอ TPU แบบนิ่มหมดเลยนะครับเวลาที่คุณเล่นแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าข้างหลังมันมีความร้อนสูงนะครับผมมันจะแบบถือแล้วไม่ค่อยสบายมืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ผมเข้าใจได้นะครับว่ามันออกแบบมาให้ป้องกันอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับว่าแบบจับแล้วมันแบบไม่รู้สึกร้อนนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันร้อนขึ้นมานะครับแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับในรีวิวคลิปที่แล้วนะครับว่าไอตัว S22 Ultra เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อนจนกระตุกนะครับผมมันร้อนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่กระตุกนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมเขาก็ดีไซน์ได้ถูกต้องนะครับในที่ดีไซน์เคสมาแบบนี้นะข้างหลังมันแข็งนะครับจับไปก็ไม่รู้สึกร้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นคือข้อดีของพลาสติกแข็งนะครับผมส่วนเรื่องข้อเสียนะครับก็จะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆนะครับผมอย่างแรกก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเล็บนะครับผมอย่างเช่นผมเนี่ยไม่มีเล็บนะครับความที่ S22 Ultra เนี่ยมันมีตัว S Pen ใช่ไหมครับผมมันต้องมีการเอา S Pen ออกมานะครับคุณกด S Pen ปึ๊บเข้าไปให้มันกระเด้งออกมาปุ๊บมันต้องมีเล็บนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดไม่มีเล็บมันจะออกไม่ได้นะครับผมมันจะแบบรู้สึกเอาออกยากนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดคุณมีเล็บเนี่ยคุณก็เขี่ยมันออกมาใช่ไหมครับผมอันนั้นก็เป็น complain ที่เป็นค่อนข้างจะ personal นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเพิ่งตัดเล็บใหม่ๆเนี่ยผมเอาออกยากนะครับผมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรอมันยาวประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็ออกง่ายๆแล้วนะครับผมปัญหาอย่างสุดท้ายของมันก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าขอบข้างๆมันเหลืองนะครับผมซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนไปนะครับแต่ว่าส่วนตัวที่ผมเข้าใจก็คือว่านะครับผมหลายๆท่านนะครับซื้อโทรศัพท์มา 1 ปีนะครับก็อาจจะผ่านเคสมาประมาณสัก2ตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยเครื่องยังไม่มามีเคสเยอะอยู่แล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้หลายๆคนเป็นคนขี้เบื่อนะครับผมก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผมซื้อมายังก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วอะไรมาเนี่ยการเหลืองการอะไรผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับของเคสราคาแบบนี้นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าถ้าเกิดราคามันสูงแบบขนาดนั้นมันก็กลายเป็นว่าต้อง protect เคสแทน protect โทรศัพท์นะครับผมมันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดว่าข้างหลังมันเป็นพลาสติกแบบนี้เนี่ยเวลาที่คุณแกะเนี่ยคุณก็จะไม่ได้แกะง่ายเหมือนตัว TPU ที่เป็นอ่อนๆทั้งอันนะครับที่แบบปลึบๆออกเลยอะไรเงี้ยนะครับผมมันต้องปลึบด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปลึบอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะออกได้ง่ายขึ้นเลยประมาณนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะครับผม